อืม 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 สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้มาพบช่องเดือนพาแซ่บ channal คือเก่าจ้ะมื้อพามากินก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะก๋วยเตี๋ยว หมี่น้ำตกเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมากินนำกันค่ะแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เด้อค่ะพี่น้อง หมี่น้ำตกค่ะ มาจ้ะมากินนำกันจ้ะพี่น้อง ปรุงมาแล้วเด้อค่ะเรียบร้อยแล้ว คนให้เข้ากันก่อนค่ะพี่น้องคุเล่คุเล่ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแบบบ้านๆเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะ กินนำกันค่ะพี่น้อง แซ่บๆเลยเด้อค่ะ ซดน้ำก่อน อืม เปรี้ยวหวานแซ่บ มาค่ะ มากินนำกันเลยจ้ะพี่น้อง เส้นหมี่ อืม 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 ใบโหระพาสวยๆเลยค่ะ เนาะ ไปปิดประตูก่อนค่ะพี่น้อง มาค่ะกินต่อ ไปปิดประตูบ้านมาค่ะพี่น้องเสียงดัง อืม เขาต่อเติมบ้านกันค่ะ โหระพางามแฮง อืม อืม สั่งพิเศษมาค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยว หิว อืม แซ่บ อืม อืม แซ่บแฮง อืม ฮ้อนแล้ว ปิดประตู บ่มีอาการหายใจค่ะพี่น้อง อืม เหงื่อเต็มเลย อืม